เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ ก็ biker อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอุดหนุนเข้าไปหลายชิ้นแล้วนะ อันนี้จะเป็น ตัวปรับคลัตช์นะครับ เป็นรุ่นที่แพงที่สุดนะ น่าจะแพงที่สุดของเขาแล้ว นะครับ รุ่นที่แพงที่สุดเลย หล่นไปแล้ว นี่นะครับ มันจะเป็นสแตนเลสนะ เป็นแบบสแตนเลส CNC นะ อ๋อสีก็ดี feeling ก็ดี แต่ก็ มีความคมอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะ ตัวนี้เป็นรุ่นแพงสุด ถ้าเป็นแบบตัวถูกหน่อยมันก็จะเป็นร่องเหมือนดอกไม้นะครับ แล้วก็ อันเล็กอันใหญ่นะครับ มันมีอยู่ 3-4 ตัวเนี่ยแหละครับ ผมจำไม่ได้ละ งานก็ประมาณนี้สแตนเลส นะ ตัวใหญ่พอสมควร ใหญ่กว่าที่คิดเยอะเลย นะ ตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน นะดูสิ อ๋อ นี่มีอันรองมาด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมันหล่นออก ลองมาแบบนี้ ฟองน้ำโง่ๆนะครับ ราคาถูกๆอันนึง นะ เดี๋ยวดูผมแกะซองก่อน เดี๋ยวดูซิว่าคู่มือเขาเป็นยังไง เผื่อใครอยากสั่งตามไง ครับ ของเพิ่งผลิตไม่นานนะ23นะครับ 2022 ก็เปลี่ยนแบบนี้เลย อธิบายแค่นี้สั้นๆ การติดตั้ง นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน รอบนี้ก็ถอดนี่ออกนะครับปึ๊บนะครับ เราก็ถอดสายคลัตช์ออก แบบนี้เลย นะ ถอดสายคลัตช์ออก นะครับ แล้วก็ปลด ไอ้พวกนี้ออก ปึ๊บ นะนี่ปลดออกมาแบบนี้เลย นะครับ มันจะมีร่องอยู่ให้มันออกนะครับ ประมาณนี้เราก็ใส่อันนี้ให้มันตรงกันนะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็หมุนกลับคืนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมใส่กัน